ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่ผมสายด๊ำนกเขาใหญ่ เจอกันตอนเกือบเที่ยงครับแดดร้อนๆเลยครับโอ้โห จากแต้มที่แปดสิบสามนะครับ แล้วทีเนี้ยยังมีนก เหลืออยู่ครับผมจากในป่าด้านซ้ายกับด้านขวา มีเสียงลอยไกลๆมาครับ ก็เลยเดี๋ยว เอาเจ้าสองขึ้นใส่ขยับเดินหน้าหน้ามาอีกครับ มีนกเสียงกลางเสียงใหญ่อยู่ อยู่ลอยๆไกลๆอยู่ในป่าอยู่ในบ้านคนลึกๆนะครับเดี๋ยวเอาเจ้าสองใส่แล้วก็ให้สอง ดึงนกป่าออกมาครับผมเดี๋ยวยังไงไปลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีนก ของดีๆตัวไหมให้กลับบ้านหรือเปล่านะครับติดตามกันครับผม เป็นไงฮะ ใส่ยัง เอาลงแล้วได้แล้วแต้มหนึ่ง เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมีเหลืออยู่ เดี๋ยวผมให้ดูทำเลของหมายนี้ครับผมผมเอาเจ้าสองใส่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับซึ่งต้นนู้นเป็นแต้มที่แปดสิบสามครับผม แล้วขยับเดินหน้ามาอีกเพราะว่า ได้ยินเสียงนกเนี่ยอยู่ในป่าด้านนี้ครับก็เลยขยับเดินหน้ามาเนี่ยป่าลึกป่าใหญ่ครับอยู่เนี่ย เนี่ยมีเสียงกลางเสียงใหญ่ขัน อยู่ลอยๆอยู่ลึกๆครับผมก็เลยเอาเจ้าสองขึ้นใส่ดู นี่ครับทำเลของหมายนี้ ป่าลึกป่าใหญ่มากครับนู้นลึกมากเลยครับผมป่านู้น นี่ครับ บริเวณโดยรอบด้านนี้ก็เป็นป่าเหมือนกันครับเนี่ย ป่าเหมือนกัน ทำเลดีครับเป็นสวนเป็นป่ามะพร้าวป่ากล้วยครับ นี่ครับ วิวทุ่งนากว้างๆตอน เที่ยงๆครับแดดโคตรร้อนเลยครับนี่ครับ ยังมีนก ขันอยู่ด้านในนะครับเสียงดีมากเลย นี่ครับทำเลของไม้นี้ครับ นี่ครับ แต้มที่แปดสิบห้าของเจ้าสองครับนี่ครับ นกตัวใหญ่ๆเลยครับผมนี่ครับ แข้งขาใหญ่ครับ แล้วที่สำคัญขู่ดีมากครับขู่สู้เจ้าสองนัดมากครับโอ้โห กระโดดเกาะโคนพะเนียดไม่ลดครับสุดท้าย กระโดด อีกข้างจนได้ครับโอ้โห และที่สำคัญนะครับ เหมือน เหมือนผมฟังนี่เหมือนจะมีครูอ่างหนึ่งคำนะครับ ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่เรียกครูครับผมผมฟังลอยเหมือนเหมือนเป็นอ่างต้นหนึ่งคำครับคำแรกครับผม ถือว่าได้ของดีไปครับผมเดี๋ยวแต้มนี้ต้องเอากลับบ้านครับ เดี๋ยวส่วน อ่างชัวร์หรือเปล่าเดี๋ยวไปเช็คในกล้องครับแต่คิดว่าไม่น่าพลาดครับผมเมื่อกี้ ไม่น่าเรียกครูครับผมน่าจะเป็นอ่างอ่างคำแรกครับผม นี่ครับ นกตัวใหญ่ๆเลยครับ จัดของดีกลับบ้านครับผม ถือว่าคุ้มครับได้ของดี เมื่อกี้อ่ะจริงๆแล้วมีตัว ตัวเสียงเล็กนะครับ ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่เข้าสักทีครับ แล้วไอ้ตัวนี้อยู่ๆมาจากไหนไม่รู้ครับคูอยู่ในอยู่ทางนี้ครับแล้วก็บินบินมา แล้วก็ ไปคูไล่เจ้าสองเอามาจนได้ครับ แหม แต่ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะเห็นว่าเนี่ยตบแล้วคงไม่น่าเอาได้แล้วครับผม แต่ก็ยังดีครับ ได้ของดีกลับบ้าน เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ อี พี นี้ผมกับเจ้าสองต้องลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ส่วน อี พี นี้ ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ